ลุงกรแกเอาอะไรโยนให้เปล่าวะเนี่ย <laughs> คนดูลุงกรแกตัก เป็นที่ให้ปลาดุก มากับผมทนกินข้าวเที่ยงกับผมทนวันนี้ พักสายครับผมทุกคนพักช่วง เกือบเที่ยงตรงๆครับผมทนนี่กินข้าวผม นี่ทุกคนได้ผักปะเตนมานะผมทน เตน วางผักไว้ปะเตนก็บอกเอาไปกินเลยเนี่ยผมก็ ปลา เนื้อหรือว่าหมูเนี่ยผมทน ย่างครับผมทนแล้วก็มี ซุปหน่อไม้ น้ำพริกปลาย่างครับผมทนแล้วก็ ผมด้านเขาหุงข้าวไปแล้วลืม ไปซื้อข้าวมาเผื่อไว้อีกครับผมทน ไปซื้อข้าวมาด้วยสองก้อน แต่ผมก็ตักข้าว ที่อู่ด้วยแต่ผมทน โอ้วันนี้ลมแรงครับผมต้น ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนด้วยผมต้น ซุปหน่อไม้ผมต้นผมใส่กับข้าวเลยนะ ตัวหกเลี้ยว นี่น้ำพริกปลาแห้งปลาย่าง นรกปลาย่างครับผม ทุกคนดู โรยเลย น่ากินมาก พริกปลาย่างครับผมต้น วันนี้ลุงกลน่าจะไป เอารถที่ไหนหรือเปล่าผมต้นไม่เห็นลุงกล เนื้อผมทนมัน น้ำพริกปลาย่าง ผมโรยแล้วก็ กินกับซุปหน่อไม้โอ้คน อร่อยครับผม ครับ อร่อยผมด้วย ดู วันนี้ไม่ได้ออกไปซื้อกะเพราเลยครับผมทุกคน แบบร้าน ข้าวเหนียวตรงเลยง่ายๆเนี่ยผมทุกคน ร้านกะเพราก็ได้อยู่ผมแต่ ไม่ได้ไปให้เขาทำเราก็จะรอนิดนึงครับผมทุกคน ก็ทำแต่วันนี้เร่งด่วนครับผมทุกคน ซื้อปุ๊บมากินเลยครับผม ติดไม้ โรยเลยผม ฮะ ที่ไหน ใช่เหรอ <coughs> สำลัก แปลว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครเลยดิ ใช่ไหม ใช่เหรอ อาร์เซนอลเตะแล้ว ฮะ ใช่แปลว่าลิเวอร์พูลยังไม่แพ้ใครเลย ถ้างั้น
มาดริด
ตัวเลขดี
อาร์เซนอลไม่แพ้เลย
โอ้สุดยอด
บาเยิร์นแพ้ครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็มาดริดลิเวอร์พูลแพ้สองสเปอร์
อืม
โอ้ อันนี้ไปติดที่แปดหมดเลย
ฮะ
พรีเมียร์ลีกไปสี่ใช่ไหม ห้า
ใช่เหรอ
หกซิตี้หลุดมีซิตี้ทีมเดียวหลุด อาร์เซนอลที่หนึ่งลิเวอร์พูลที่สี่ แล้วก็สเปอร์
บาร์ซ่าก็หลุด
สเปอร์ห้า
อืม
ปารีสหกนิวคาสเซิลเจ็ดเชลซีแปด
อืม
บาร์เซโลนาที่เก้า สปอร์ติ้งที่10แมนซิตี้ที่11
อืม
โอ้เหลือแค่ซิตี้
อืม
ไม่ติดนะเนี่ยที่แปดไอ้พวกแค่แปดทีมเนี่ยมันคือไปรอเตะเลยใช่ไหม
เออผม ใช่ คุยเรื่องบอลกับช่างเทครับผมทุน เมื่อคืนบอลเตะ
นัดหน้าอีกนัดหน้าอีกนัดหนึ่ง
เจออะไรไหมเนี่ย
ครั้งละบัตร
อืม
โอ้อยู่ที่18นู่น
อืม
วันอาทิตย์เจอบอร์นมัธ
แมนซิตี้ไปแพ้โมโดกิมได้ไงวะเนี่ย
โอ้ยับเลย
ใช่ โอ้ทุนถ้าได้ผักลวก เทหมดเลยครับ อืม ทุกคนดู มาครับทุกคน โอ้ขอโทษผม น้ำพริก โอ้เผ็ดอยู่นี่เผ็ดอะไรเนาะ น้ำพริกกับข้าวผมทุกคนข้าวมากเลย ผักหมดซะก่อนแล้ว เผ็ด โอ้เผ็ดเลยทุกคน เป็นน้ำพริกปลาย่างแน่เลย สุดยอด น้ำพริกนรก ปลาย่างเขาเขียน ไว้ครับผมด้วย เผ็ดมากทุกคน เผ็ดครับผมทุกคน อร่อยครับผมทุกคนแต่ผักมีน้อยเกินไปครับผมทุกคน ไม่ได้เก็บผักไม่ได้หาผักมากินด้วยผมทุกคน เมื่อกี้ก็ได้ผักจากป้าเตนนิดนึงครับผมทุกคน ต้องขอบคุณมากครับผม ขอบคุณป้าเตนที่ให้ผักครับผม นี่ครับผมทุกคน ตอนที่เที่ยงกินข้าวเที่ยงกันเยอะๆด้วยผมทุกคนจะได้มีแรงครับผมทุกคน ผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องแต่ละท่านที่เข้ามากดไลค์กดติดตามผมมากผมทนไม่ว่าทุกจะอยู่ที่ไหนจะได้รับชมคลิปผมขอขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับผมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยผมทนผมพูดผิดพูดถูกยังไงก็กราบขอโทษกับไปทุกคนด้วยผมทุกคน ว้าว พักผ่อนแล้วผม